โอเคครับ สิ่งที่เราต้องฟาร์มกันก็คือเจ้านี่ฮะ เป็นหัว Sunset กับเท้า Sunset นะครับ ถามว่าทำไมต้องมี เพื่อนๆลองอ่านดูดีๆนะฮะ มันจะมี เห็นไหมครับ skill effect เพิ่มความเสียหาย skill นะฮะ ซึ่งทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นแบบ เวอร์ๆเลยฮะ แล้วที่ที่เราจะไปฟาร์มมันก็คือตรงนี้ครับ Sunset Tower นะครับ แล้วก็มาที่ตัวนี้ก่อนนะฮะ เราสามารถซื้อตั๋วที่นี่ได้ กับที่ NPC ได้นะครับ กุญแจเราสามารถใช้แต้มและบิตแลกได้เลยนะ เดี๋ยวเรากลับไปซื้อตั๋วก่อนนะฮะ นี่ครับ ตั๋วสามารถซื้อได้ที่ตัวนี้เลยนะฮะ นี่ครับมันคืออันนี้นะ ซื้อได้ทีละ2อัน 1อันมีราคา 100G ตอนนี้ผมมีอยู่แล้วนะฮะ นี่ครับ พอเราได้บัตรเข้าปุ๊บให้เรามาเข้ามาที่ตรงนี้เลยนะฮะ เลือกระดับครับ เอาระดับที่เราฟาร์มไหวนะ แต่ตัวผมมันฟาร์มระดับนี้ไหวนะ ก็เข้าไปเลย โอเคครับ เข้ามาถึงก็ฆ่าเจ้าตัวนี้ฮะ นี่ครับ พอเราฆ่าได้มันจะมีโอกาส drop กล่องนี้นะฮะ กล่องชื่อสีฟ้าๆนะฮะ เราเก็บมาเลย แล้วก็ drop ใบไม้สีส้มนี่ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราเอาไปดูกันนะฮะว่ามันใช้ทำอะไร ผมขอกลับไปเอาใบไม้ในคลังก่อนนะ ตอนนี้เราก็ได้ใบไม้มาแล้วนะฮะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มเปิดเริ่มแรกกันนะฮะผมมีสิ่งดีๆมานำเสนอครับ ก็คือโปรเติมตังของเซิร์ฟเวอร์นี้เลยฮะ ซึ่งถ้าเราเติมเงินแค่เพียง 200 บาทนะครับเราจะได้ทั้งหัวและเท้าเลยฮะโดยที่เราไม่ต้องมานั่งฟาร์มวน ผมฟาร์ม วนเยอะมากก็ยังไม่เคยได้เลย แต่ถ้าใครอยากฟาร์มลองฟาร์มได้นะฮะถ่ายฟรีอยู่ได้นะครับแต่ถ้าใครมีทุนทรัพย์นิดนึงผมแนะนำเลยมัน เป็นเซต beginner ที่ เติมคุณจะได้ชุด 2 ชิ้น ก็คือหัวกับเท้านะฮะโดยที่สามารถแลกได้โดยใช้แต้มเพียง90 แต้มนะครับชิ้นละ 90 เพื่อแลกเหรียญนะฮะเหรียญก็คือเหรียญ Sunset นี่ฮะ นี่เลยเหรียญนี้ 3,000 เหรียญเพื่อที่มันจะการันตีเลยครับว่าเราจะได้แน่นอน เราได้เซตที่เราอยากได้แน่นอน เนี่ยฮะ เราอยากได้เซตนี้มันจะใช้เหรียญ 3,000 เหรียญนะฮะ มีทุกอาชีพนะครับ แต่ถ้าคุณไม่อยากเติมคุณอยากสุ่มได้ครับเรามีวิธี โอเคถ้างั้นเรามาดูครับว่า ใส่ฟรีทำไงดีอยากได้ชุดจัง ตอนนี้ผมมีอยู่142กล่องนะฮะ มาดูกันนะครับว่ามันจะได้ตรงสายหรือเปล่า ตรงสายของผมก็คือเซตนี้นะฮะ แต่อันนี้ผมก็ขอยอมรับเลยว่าผมก็เติมมาเหมือนกันนะฮะฟาร์มไม่ไหวจริงๆครับ เอานะครับลองมาลองเปิดกันครับ142กล่องลุย ไปกันแบบไวๆเลยนะฮะ เรามาดูกันแค่5ชิ้นแรกก่อนนะฮะ โชว์ ทวิกกี้สปริน อันนี้มันอาจจะไปออกของอาชีพอื่นนะครับ ซึ่ง ความที่มันยากคือออกอาชีพอื่นเราไม่สามารถขายได้นะฮะ เราย่อยได้อย่างเดียวนะเพราะว่ามันผูกมัดเลย แล้วก็เปิดต่อไปครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันใช้มือเปิดได้หรือเปล่านะเดี๋ยวลองดู จะต้องไปเปิดที่เมืองนะฮะ โอเคครับเปิดได้ เดี๋ยวเราต้องไปซื้อกุญแจเพิ่มนะครับกุญแจไม่พอนะสำหรับกล่อง เดี๋ยวเรามาเปิดกันแบบเร็วๆเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้กุญแจผมหมดนะครับ เรามาดูกันคร่าวๆก่อนนะ ว่าเราได้ที่ตรงสายบ้างไหม นี้ก็ค่อนข้างจะเปิดไปประมาณ 40-50 กว่ากล่องนะฮะ ที่ผมจะดูก็คือหัวกระเท้าเท่านั้นนะฮะ นี่ไม่ใช่นะ นี่ก็ยังไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่นะฮะ ไม่ใช่นะครับ ไม่มีอันไหนเลยฮะที่ออกตรงสาย ประดับพวกนี้ ถ้าไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะฮะ เพราะว่ามัน skill มันจะต้องดู skill ข้างล่างด้วยฮะ ถ้า skill ตรงก็ใส่เล่นๆขำๆได้ครับ โอเค ทีนี้ ของมันล้นแล้วใช่ไหมฮะ มันมีวิธีอยู่นะครับ ก็คือให้เพื่อนๆมาตรงนี้ฮะ นี่เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้เพื่อนๆได้ มีโอกาสได้แล้วกันฮะ อย่าบอกว่าได้เลย ก็คือเอาชุดมาย่อยครับ เราจะได้แต้มตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเรารอดูกันว่าเราเอาแต้มตรงนี้ไปทำอะไร ย่อยให้หมดเลยนะฮะ ถ้าของไม่ต้องใส่ย่อยได้เลยนะ ย่อยไปเลยครับ โอเค ตอนนี้เรามีปัญหาแล้วครับ ตังเราไม่พอนะครับ <laughs> ผมเอาเงินไปถลุงเล่นหมดแล้วนะ เดี๋ยวผมขอ ผมเสกตังค์แป๊บหนึ่งนะ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ เสกเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปลุยกันต่อเลยครับ โอเคครับ มาที่ตรงนี้นะฮะ ซื้อกุญแจก่อนครับเราเหลือกล่องอีก เท่าไหร่ก็ซื้อไปตามนั้นเลยก็ได้นะฮะ กล่อง เราเหลืออยู่80กล่องซื้อไปเลยฮะ80อัน โอเค ทีนี้ ที่ผมพูดไว้เมื่อกี้คืออันนี้ฮะ แต้ม ในส่วนตรงนี้เราจะสามารถใช้แต้มสุ่มเฉพาะส่วนได้ ถ้าเราต้องการหัวให้เราสุ่มหัวครับถ้าเราต้องการเท้าก่อนให้เราสุ่มเท้า โดยที่1กล่องเราจะใช้ 6,000 นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวตรงเนี้ยเรามารอสุ่มกันตอนจบทีเดียวเลย ว่าสุดท้ายแล้วเราจะได้เซตที่ตรงไหมกับกล่อง100กว่ากล่องแล้วก็สุ่มแบบ ตรงๆนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องต่อก่อนนะครับให้ครบ80กล่องก่อนเนาะแล้วค่อยทำทีเดียวเลย เดี๋ยวเราไปกันแบบไวๆเลยนะครับ เรามาย่อยของกันก่อนนะครับ อ้อก่อนย่อยผมมีวิธีอีกนิดนึงผม วิธีดูว่าแต่ละตัวคนใส่เซตอะไรนะครับกด N นะครับไปที่ ranking นะ แล้วลองไล่ดูเลยครับอยากถ้าเราเล่นเทมเราก็ดูเทมฮะ นะฮะ เราก็จำชื่อเซตไว้นะครับ แต่ละอาชีพมันจะใส่ไม่เหมือนกันนะฮะ นะฮะ แล้วแต่อาชีพนะครับแนะนำว่าเล่นอาชีพไหนก็ได้ดูอาชีพนั้นเลยฮะมีให้เลือกนะ มาเชนก็จะคนเล่นน้อยหน่อย Sword Master นะฮะ มีตามนี้เลยนะฮะลองไล่ๆดูครับ แต่ของผมนี่คือผมจะไม่เก็บไว้เลยนะ เพราะผมรู้สึกว่ามันจะเดวเข้าคลังรวมไม่ได้ ผมลองสแตมป์ให้ดูก่อน โอเคสแตมป์ไม่ได้ ย่อยเลยครับ เปิดมาตั้งนานนะฮะย่อยแป๊บเดียว ทีนี้เรามาไล่ดูเท้ากันฮะว่ามีที่มันได้ตรงบ้างไหม ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะไม่มีอันไหนตรงสายเลย มันค่อนข้างจะได้ยากนิดนึงนะครับเพราะว่า เรทการ drop มันเหมือนเซิร์ฟแท้เลยนะฮะ โอเค นี้เราก็จะได้เศษมาเยอะพอสมควรเลยครับแล้วเราก็เปิดต่อฮะเปิดให้ครบเลยนะ เหลือ26กล่อง เอาละครับเราก็หมดไป100 กว่ากล่องแล้วนะฮะ ผลตอบแทนที่ได้ก็คือ ผมไม่เจอตรงสายเลยสักชิ้นครับ โอเคครับเรามาย่อยกันครับเรายังมีลุ้นรอบ2นะครับเราฟาร์มได้นะถ้าขยันเราฟาร์มได้นะฮะ แต่ถ้า ผมแนะนำก็ จัดเลยฮะ200เท่านั้น โปรนี้มีอยู่ตลอดนะฮะ ย่อยไปครับ โอเค เอาละครับ ตอนนี้เรามาดูกันนะครับเรามี ประมาณ1 2 3เราจัดให้เป็นกองใหญ่ๆก่อนนะเราจะได้ดูว่าเรามีกี่กอง เรามีอยู่ทั้งหมดประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14กองครึ่งนะครับ เรามาดูกันว่าเราแลกได้ ทั้งหมด24กล่องนะครับ ผมจะแลกเป็น หัว10กล่องนะครับแล้วก็เท้าอีก10กล่องนะครับ โอเค เปิดเลยครับ ดูครับอันนี้คือเปิดแบบหัวอย่างเดียวเลยนะฮะ เราจะได้หัวที่เราต้องการไหมนะ โอเคฮะเปิดต่อไปครับ10กล่อง ยังไม่ใช่ครับ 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 อันนี้ก็ยังไม่ใช่นะครับ หมดไปแล้วครับ10กล่อง อย่าเพิ่งหมดหวังครับ เรายังมีอีก10กล่อง เราอาจจะได้รองเท้าก็ได้นะ สรุปแล้วนะฮะ อย่างละ10กล่องเมื่อกี้ก็ยังได้ไม่ตรงสายนะครับตอนนี้เราเหลืออีก4กล่องนะ เราเอาหัวมา2นะครับแล้วก็เท้าอีก2นี่แหละครับ100กล่องกับการแลกแบบตรงจุดก็ยังไม่ออกครับ ถ้าใครขยันนะครับลุยได้เลย ฟาร์มได้เลยฮะ แต่ถ้าใครเป็นสาย อยากเล่นให้มันสนุกขึ้นนะครับอยากทำอะไรที่แบบทำอย่างอื่นแล้วไม่อยากฟาร์มแล้วตรงนี้เบื่อมากเลย ก็แนะนำครับเดี๋ยวจะขึ้นโปรให้นะครับ โอ เคครับทีนี้ วันนี้เราก็ จบกันไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันในคลิปต่อไปนะครับ คลิปต่อไปผมขอสปอยไว้นิดนึงนะฮะ ก็คือ เจ้านี่ฮะ เดี๋ยวนะฮะเรากลับเมืองก่อน ผมขอสปอยไว้หน่อยคลิปต่อไปนี่ครับ มันคือเจ้า F11 ครับ แล้วก็คือ นี่เลยครับพิมพ์ไปได้เลยนะฮะ นี่ครับ Magic Convert นะฮะ คลิปต่อไปเราจะมาสุ่มเจ้าพวกนี้กัน เราจะมาดูกันว่าเรทเป็นไง แล้วเราจะมาดูกันว่าทำไมเราต้องสุ่มมันดีมากเลยเหรอทำไมมีแต่คนแนะนำให้สุ่มมีแต่คนแนะนำให้เติม โอเคครับ วันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าครับ